แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้า เจ้า อองอีปูค่ะ อองอีปูค่ะ กับแจว อันน่ะ เขาเอิ้นว่าแจวอย่างข่อยกับบ่ฮู้ซุมเจ้าแต่ว่าแจวนี้เอาไปกินกับหนึ่งปลาแซ่บๆจ้ะ มีวิธีการทำอยู่ค่ะอยู่ในคลิปเนาะซุมเจ้าจ้ะ ข้าวเหนียวนี่กะอุ่นมาแล้ว หลายรอบเติบจะกินบ่เบิดจักเทื่อ อ่ะ บ่เหนียวอันดับแรกเลยคุย อืม อืม นี่จ้ะซุมเจ้าจ้าอ่องอีปูข่อยไปเก็บมาเหมือนกับลูกสาวนี่ซุมเจ้า อืม อืมอืม อืมหอม มัน อืม แซ่บแซ่บ อืม อืมสมใจอยากอีหลีซุมเจ้าไปได้กินโดนเติบ บ่แม่นอะ หวย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีนี่แหละซุมเจ้าบ่ทันได้กินอ่องปูนี่โดนอีหลี แจ่วซุมเจ้า นี่ มา อืม ผักลวกเหลืออยู่หน่อยนึง กะหล่ำกับบรอกโคลีจ้ะ อืม อืม มัน อร่อย นี่ซุมเจ้า อืม เต็มฝาอัดยัดโอ้ย อืม อืม เวลาเขาเฮ็ดแจ่วแบบนี้เขามักใส่ไอ้ใบสะระแหน่นำจ้ะซุมเจ้าใบสะระแหน่ห้อย หอมอีหลีซุมเจ้าใส่คือข่อยบ่ ข่อยมักใส่ใบสะระแหน่ หอม อืมมาจ้า มีน้ำพริกก็ต้องมีผัก อืม อืม ยอด อืมปุ่นน่ะ อืม อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ จำปุ๊จำปุ๊ คุยใส่ ผักตาม อืม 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 เหลืองอุยหุยซุมเจ้า มันมัน แซ่บบ่แพ้ปูนาเลยจ้ะ อย่างคน ปิ้งโดนพวดซุมเจ้า สุกพวด แซ่บคือเก่าละวะ มามา ใครอยู่ใกล้ๆแวะมาทานด้วยกันได้อจ้ะเด้อโอ้คุณน่ะ ตอนบักพริกปาด อืม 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 คำสุดท้ายแล้วซุมเจ้าจ้ากินหลายแล้วมื้อนี้ <laughs> มีแต่กินกับกินซุมเจ้าขาตัวจะแตกแล้วจ้า อืม